Ply plic plex อันเล็กๆต้องพับต้องงอ ply plic plex อันเล็กๆต้องพับต้องงอ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ อยู่กับท่องศัพท์กับพี่เบิร์ด EP ที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้รากศัพท์ที่นำเสนอก็คือคำที่อยู่ตรงหน้าพวกเราเลยนะคะคำว่า ply คำว่า plic คำว่า plex นะคะสามคำนี้นะคะ รากศัพท์พวกนี้จะแปลว่าพับนะ จะแปลว่างอ เวลาท่องก็ท่องว่า ply plic plex อันเล็กๆต้องพับต้องงอ เอ้า ply plic plex อันเล็กๆต้องพับต้องงอ ที่นี้ปุ๊บ เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละคำเนี่ยนะคะนะที่มีรากศัพท์อยู่ตรงนี้มันจะแปลว่าอะไรบ้าง ที่มันออกข้อสอบเนาะนะคะ เริ่มต้นคำแรกคือคำว่า complex ก่อนทุกคนนะคะ plex เนี่ยนะคะแปลว่าพับใช่ไหมคะ แปลว่างอใช่ปะคำว่า com เนี่ยรากศัพท์คำนี้แปลว่าร่วม ทุกคนมันมาร่วมกันพับ มันมาร่วมกันงออยู่ในคำเดียวกัน มันจะแปลว่าอะไรคะ มันก็แปลว่าเหมือนแบบ สิ่งที่ก็คือสิ่งที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆ เยอะๆค่ะนะคะสิ่งที่นะคะประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ก็คือเหมือนแบบสมมติว่าถ้าเราไปเมเจอร์ซีนีเพล็กอะไรอย่างเงี้ยเห็นคำว่า plex ไหมคะก็คือแบบในเมเจอร์ก็มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น complex มารวมกันเนาะคำว่า complex ก็เลยต้องแปลว่าสิ่งที่ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆเนาะแล้ว complicate เป็น verb คืออะไรนะคะแน่นอนคำว่า plic plex แปลว่าพับงอ com แปลว่าร่วมนะ com แปลว่าร่วมอยู่แล้ว ate เป็น verb นะคะแปลว่าทำให้คำนี้ก็จะแปลว่าทำให้มันพับไปเยอะเหลือเกินทำให้ทำไมคะ ทำให้ซับซ้อนแบบนี้คำว่า complicate ก็แปลว่าทำให้ซับซ้อนนะคะทุกคนนะคะทำให้ซับซ้อนนะคะนะทำให้ซับซ้อน นะต่อมานะคะเดี๋ยวเขียนข้างล่างจะได้เห็นชัดเจนเนาะคำต่อมาคำว่า implicit บ้างเฮ้ยออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะคะเราเจอคำว่า plic เนี่ยเห็นปะ plic คำนี้แปลว่าอะไรพับงอจริงปะคำว่า im เนี่ยนะคะนอกจากแปลว่าไม่แล้วยังแปลว่าข้างในคิดภาพตามมาข้างในอยู่ข้างในแล้วต้องพับไปอีกพับไปอีกพับไปอีกอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในใจไงก็คือทำไมคะเหมือนแบบ เป็นในในอ่ะเป็นในไม่บอกตรงๆเป็นในใน ไม่บอกตรงๆอย่างเงี้ยค่ะคำว่า implicit นะคะคำว่า implicit เนาะนะคะคำศัพท์นี้เจอบ่อยมากเลยในข้อสอบ9วิชาสามัญซึ่งจะตรงข้ามกับคำว่า explicit เลยนะคะ ex เนี่ยแปลว่า out ใช่ปะนะไม่ทำไมไม่พับแล้วไม่งอแล้วอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าแสดงออกชัดเจนแสดงออกแบบตรงๆนะคะตรงๆนะคะชัดๆเนี่ยนะอีกคำหนึ่งนะคะนะที่จะมอบให้นะคะคือคำว่า multiply คำนี้เจอบ่อยมากใช่ไหม multiply ก็แปลว่าอะไรคะเพิ่มหรือทวีคูณนั่นเองถูกต้องปะทับไปเยอะๆอ่ะเห็นไหม เพิ่มนะคะ หรือก็แปลว่าทวีคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนะคำว่า ply plic plex เนี่ยแปลว่าพับ แปลว่างอ ก่อนที่เราจะจากกันใน EP นี้ท่องพร้อมกับพี่เบิร์ดหนึ่งรอบ ช่วยกัน 3 4 เอ้า ply plic plex อันเล็กๆต้องพับต้องงอ เอ้า ply plic plex อันเล็กๆต้องพับต้องงอสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ท่องศัพท์กับพี่เบิร์ธ EP หน้าจะเสนอคำว่าอะไรก็ไปเจอกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย